สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สีสันบันเทิงของเราวันนี้รับรองว่าสดใสมากมากเพราะเราจะตามไปค้างคืน เอ้ย ไม่ใช่ ไปตามติดซุปเปอร์สตาร์สาวยายาอุรัสยา ในงานบวงสรวงละครเรื่องใหม่ดาวเรือง จะน่ารักกากันขนาดไหน ไม่บอกก็รู้ใช่ไหมล่ะคะ
เชื่อหวยเรียงฮะ
ก็ต้องเชื่อน้องยายาไอ้เรื่องสุดแสบเขาละค่ะ เพราะงานนี้ผู้จัดพี่แหม่มทิติมา tag team กับพี่หนุ่มกฤษผู้กำกับ จัดเต็มจัดหนักเอาใจแฟนๆ ช่อง สาม กับละคร comedy มีสาระ ดาวเรืองเวอร์ชัน สองพันสิบสอง จับนางเอกสุดฮอตน้องยายาอุรัสยา มาเพิ่มความกากันแสบซ่าจอมซน เป็น double ยิ่งกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมา เพื่อปะทะกับเจ้าชายภูธรพระเอกปอทฤษฎี ในบทประหลัดหนุ่มไฟแรงที่ต้องพลิกสารพัดตำรา เพื่อแก้ไขปัญหาสุดวุ่นของหมู่บ้าน แล้วยังต้องรับมือกับอิทธิพลและวีรกรรมผิดทุกรูปแบบของไอ้เรื่องจอมซ่าอีกด้วยล่ะค่ะ
โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่หนูได้เอาคืนสักที พี่ปอบอกหนูว่าเป็นเรื่องแรกที่ผู้หญิงจะแบบปกติผู้ชายจะกระทำผู้หญิงใช่ไหมคะเรื่องนี้ผู้หญิงได้ทำผู้ชายบ้าง
อือหือ อืมรู้รู้สึกมีความสุขมาก
อ่าฮะ <laughs>
ลองดูนะครับความซาดิสของยาย่านะครับกับเรื่องดาวเรือง
และที่แฟนๆ ต้องอึ้งไม่น่าเชื่อว่าจะทำไปได้ก็ไอวันจิโกใหญ่ประจำหมู่บ้านกับม่านใหม่ของหมอกล้องสรวิทย์แค่แฟชั่นเสื้อผ้าและลีลากวนโอ้ยก็ทำให้คนรอบข้าง หาขำกลิ้งกันได้ตั้งแต่วันบวงสรวง รวมทั้งพลพรรคนักแสดงตัวจี๊ดที่ตบเท้ามาให้แฟนๆ ได้หากันท้องแข็งทั้งเอมณีรัตน์สาวพิต้า เดี่ยวสุริยนต์หนุ่มสันติสุขแหม่มจินตรา เออนันต์ต้นจักริดท็อปดารณีนุชชมพู่ก่อนบ่าย และแจ็คแฟนฉันและตัวพ่อตัวแม่อีกเป็นกระตักเลยค่ะ
นักเลงหัวไม้ประจำหมู่บ้าน ไปที่ไหนก็มีแต่คนเขาสรรเสริญนะครับ บทสนุกมาก ในขณะเดียวกันก็ยากมาก โอเค เจอเสื้อผ้าแบบนี้ไม่เคยใส่ไม่เคยอะไรในชีวิตจริงก็รู้สึกว่ามันช่วยทำให้เราเป็นไอวันได้ง่ายขึ้นครับ
หมอกล้อง ยังยังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าฉากด้วยกัน แต่ทุกคนก็รู้ว่าหมอกล้องเป็นคนที่ฮามาก
นะ
อือหือ
ก็เตรียมตัวรับมือกับเขาดีๆนะครับเพราะว่าเขาจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของยาย่านะฮะ
อือหือ อืม
เราเราว่าเราบ้าแล้ว เอ๋มณีรัตน์ก็บ้าเหมือนกันที่มันตกหลุมรักไอ้วันได้นะครับ
จริง ๆ ก็สูสีกันนะ ด้วยเสื้อผ้าด้วยลุคแล้วเนี่ย เห็นหมอกล้องอย่างนั้นหนูก็ไม่แพ้นะเพราะชอบแบบว่าเอ้ยเขาทำอะไรก็อยากจะทำด้วยตามติดเขาตลอดไม่ว่าเขาจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
พลาดอีกแล้วอ่ะ คือตอนเลือกเนี่ยก็ไม่ได้เอาชื่อมารวมกันดู พอเสร็จวันนี้เพิ่งเห็นตกใจมาก ตัวพ่อตัวแม่หมดเลย ตัวยาย่าเฮี้ยวสนน่ารักมากขอยืนยัน พี่ปอก็เครียดนะคะ เครียดว่าต้องมาเล่นกับน้องยาย่าอะไรเงี้ยแต่พี่ปอก็เตรียมตัวมาดีค่ะ พี่ปอก็ลดความอ้วนทำตัวเองให้หล่อให้สดใส ขอบคุณพี่ปอมาก ขอทั้งเรื่องนะคะพี่ปอ <laughs> หมอกล้องเขามีแววค่ะเขามีแววเพราะว่าตัวจริงเขาเขาเป็นคนทะเลนทะลึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าล้นล้นน่ารักดีในตัวจริงของเขาก็เลยคิดว่า ต้องคนนี้เท่านั้นการเล่าเรื่องกันอะไรมากกว่าที่จะ สมัยใหม่ขึ้นแล้วก็สอดแทรกสาระเข้าไปตัวละครหนาแน่นแล้วก็แบบว่ารับรองว่าเจ้มจนมาก
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะ ดาวเรืองเวอร์ชันสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จะเป็นละครที่มีนักแสดงมีฝีมือเยอะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นละครที่ครบทุกรสมีแอบมีอะไรที่สอนท่านผู้ชมได้ด้วยก็ฝากด้วยนะคะติดตามชมบรรยากาศของเราได้นะคะ
ชมบรรยากาศของเรา
ทางสีสันบันเทิงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ ดาวเรือง
และใครที่คิดถึงพระเอกณเดชน์เตรียมตัวโลด พรุ่งนี้หนุ่มแบรี่จะมาขึ้นหน้าจอเอาใจแฟนคลับไว้ใส่กันเต็มที่ในซูเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้ซีซั่นสอง ซึ่งจะขึ้นปีที่สองนี้ผู้จัดแอนทองประสมสมนาคุณแฟนๆ ที่เชียร์กันสุดตัวด้วยการอัดแน่นภาพแฟนตาซี ให้สนุกเป็น double แถมเปิดโอกาสให้ผู้ชมส่งเรื่องที่อยากให้สร้างเป็นแอนิเมชันมาอวดกันได้ด้วย ที่สำคัญนอกจากมีสามฮีโร่หมากบอยณเดชน์แล้วดรแอนยังเพิ่มอีกหนึ่งซุปตาฮีโร่สีชมพู สาวยาย่ามาช่วยกู้โลกอีกด้วยค่ะ งานนี้เข้าทางนางฟ้าของวงการสุดๆ เพราะสาวยาย่าพากย์การ์ตูนได้น่ารักเวอร์ ติดตามกันได้ทุกเย็นวันศุกร์หกโมงเย็นค่ะ
ซุปเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้
ก็หวังว่านะครับซูเปอร์ฮีโร่ทั้ง สาม ตัวนะฮะทุกตัวในเรื่องนี้นะฮะอาจจะเป็นแบบอย่างที่สอนให้น้องๆเห็นถึงความดีแล้วก็ความที่ไม่ดีด้วยนะครับยังไงก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนให้ติดตามแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการชมลองดูว่าเอออันไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรทำอันไหนที่ดีเราก็ควรทำเป็นแบบอย่างนะครับผม
ฝ่าด่านผู้สมัครนับพันจากรอบออดิชั่นมาจนได้ปรากฏตัวบนหน้าจอช่อง สาม บนเวทีมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด สอง เดือนเต็มในรอบน็อกเอาท์ วันนี้ แปด ว่าที่ซูเปอร์สตาร์ได้เผยโฉมตัวเป็นๆต่อหน้าสื่อมวลชน ที่อาคารมาลีนนท์แล้วค่ะ คุณสมพงษ์วรรณพินโย พี่แตงภูสิทธิ์สองผู้บริหารทีวีทันเดอร์ และพิธีกรนีโนเมธานี การันตีคุณภาพพร้อมดันให้ แปด หน้าใหม่ประกบ แปด ตัวจริง เบนชลาทิศ โจ๊กโซคู อุ๋ยบูดาเบส พีทพล กิ่งเหมือนแพร แชมป์สุภวัฒน์ แพรวคณิตกุล และพัชชาบนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ที่มีเงินสด หนึ่งแสน บาทและถ้วยประธาน จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี เป็นรางวัลสูงสุด และเงินรางวัลอีก หนึ่งแสน สำหรับคนที่ได้คะแนนโหวตจากผู้ชมมากที่สุด เตรียมเทใจเชียร์ แปด คนเสียงดีได้ในรายการ มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงสิบนาทีค่ะ
สำหรับคนเอ่อผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ติดตามพวกเราทั้ง แปด คนนะนะคะ ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง แปด คนต่อไปอะนะคะ พวกเรามาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิด
ด้านสาวงามที่เฟ้นกันมาจากสาวสวยทั่วประเทศน้องริด้า ณัฐพิมล นาตยลักษณ์เจ้าของมงกุฎ Miss Universe Thailand คนแรกของประเทศไทยพร้อมรองทั้งสี่ ก็มาเข้าพบคุณประวิทย์มาลีนนท์และคณะผู้บริหารช่อง สาม เพื่อแนะนำตัวและขอบคุณที่ให้การสนับสนุน โดยได้รับคำแนะนำที่ดีในการเตรียมตัวไปประกวด Miss Universe ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งน้องรีด้ากำลังฝึกการเดินการพูดอย่างเข้มข้น และได้รับกำลังใจเต็มๆกลับไปพร้อมกับรองอันดับหนึ่งน้องมายวรัตยาว่องชยาพรที่จะเดินทางไปประกวด Miss Earth ในเดือนสิงหาคมนี้เหมือนกันค่ะ ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day บ่ายสามอาทิตย์นี้อินกระแสละครฮิตขุนศึกแก๊งฮาชวนสองพี่น้องตัวแสบไอ้ขันและแม่หญิงดวงแขมา acting ขำๆ เอาใจแฟนละครที่กำลังเหม็นขี้หน้ากันทั่วเมือง งานนี้แทบไม่ต้องใช้สคริปต์เพราะทั้งเจ้าบ้านและแขกรับเชิญผลัดกันนอกบทสนุกสนาน โดยเฉพาะสาวเบนที่ร้องขอให้พี่โหน่งสอนเต้นท่าเพลงกินตับ อุ้ยจะเอาฮาไปไหนจ้ะแม่หญิง ย้ำให้ชัดๆว่าเรตติ้งกระฉูดพระเอกเสมาอ้ำอธิชาติยิ้มร่ามายึดไมค์สีสันบันเทิงเล่าสู่แฟนละครด้วยตัวเองว่า feedback ดีสุดๆ ทุกตรอกซอกซอยมีแต่คนติดหนึบขุนศึก ขยายฐานแฟนคลับไปถึงเด็กๆ และผู้ชายที่ชอบดูคิวบู๊เห่อไม่เห่อก็แค่ใส่เสื้อขุนศึกตลอดเวลา แถมยังให้สองผู้ติดตามใส่เป็นยูนิฟอร์มแบบนี้ค่ะ
ใช้ได้ทั้งสิ้น
มี feedback เขาเรียกว่าขุนศึก fever นะครับบางคนก็ก็เรียกเสมาครับเรียกเสมาตลอดบางคนก็บอกว่าไม่พกดาบมาด้วยหรออะไรเงี้ยบางทีก็ทักว่าไม่ขี่ม้ามาหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ที่เจอกันก็จะบอกว่าละครสนุกมากก็ติดตามชมอยู่บางคนก็บอกเอ๊ะทำไมเสมาเก่งจังหลบกระสุนก็ได้หลบดาบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึงคือตอนนี้ได้แฟนๆละครกว้างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเด็กก็ดูเด็กก็ก็ติดตามชมนะครับรวมถึงแฟนละครที่เป็นผู้ชายก็จะชอบฉากแอคชั่นต่างๆด้วยครับใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ นี่
คืนนี้หลังจบละครบู๊มาแรงอย่างภูผาแพรไหมแล้ว อย่าลืมตามไปเชียร์การถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง คู่แรกอิตาลีปะทะโครเอเชีย และคู่ สอง สเปนปะทะไอร์แลนด์กันนะคะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรและเครื่องประดับจากบีบีและเมอรีวันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ